สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกับบางสิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริงนั่นก็คือ Toyota 6x6 Motor Home ซึ่งไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่สร้างขึ้น เพื่อการผจญภัยที่แสนทหดไม่ว่าคุณจะออกสำรวจทะเลทรายอันห่างไกลปีนเขาหรือเพียงแค่ใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนรถบ้าน 6x6 รุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อพาคุณไปทุกที่อย่างมีสไตล์และสะดวกสบาย ดังนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าอะไรทำให้รถบ้านคันนี้พิเศษ Toyota 6x6 Motor Home เป็นรถที่น่าจับตามอง โดยผสมผสานความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดที่ทนทานเข้ากับดีไซน์ที่ทันสมัย และล้ำสมัยกระจังหน้าดูโดดเด่น และดุดัน พร้อมด้วยสไตล์เฉพาะตัวของ Toyota ที่ทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนนไฟหน้าเลดและไฟตัดหมอกไม่เพียงแต่ดูทันสมัย แต่ยังใช้งานได้อย่างเหลือเชื่ออีกด้วย โดยให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมสำหรับการขับรถในตอนดึก หรือการผจญภัยแบบออฟโรด เมื่อหันไปทางด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นแชสซี 6x6 ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดอันน่าทึ่งของรถคันนี้รถบ้านคันนี้ติดตั้งยางงอขนาดใหญ่สำหรับทุกสภาพพื้นผิวที่พร้อมลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นเส้นทางขรุขระหรือเนินทรายตัวรถที่เสริมความแข็งแรง และระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถที่สูงทำให้เห็นได้ชัดเจนว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อลุยทุกสภาพพื้นผิวที่สมบุกสมบันที่สุด ด้านหลังมีพื้นที่ใช้สอยที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและใช้งานได้จริง นอกจากนี้ภายนอกยังมีช่องเก็บของมากมายสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณทำให้เหมาะสำหรับการผจญภัยในระยะยาว ตอนนี้มาดูภายในรถกันบ้างภายในของ Toyota 6x6 Motor Home คือจุดที่ความหรูหราผสานกับการใช้งานจริง ได้อย่างลงตัวพื้นนอนที่ใช้สอย ได้รับการออกแบบ ให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดที่คุณต้องการเพื่อชีวิตที่สะดวกสบายปานอท้องถนน ห้องครัวมีอุปกรณ์ครบครัน พร้อมเตาอ่างล้างจานตู้เย็น และพื้นที่จัดเก็บมากมายสำหรับความต้องการในการทำอาหารทั้งหมดของคุณห้องน้ำมีฝักบัวชักโครกและอ่างล้างจานเพื่อให้คุณรู้สึกสดชื่นไม่ว่าจะผจญภัยไปที่ใดพื้นที่นอนมีเตียงนอนแสนสบายพร้อมผ้าปูที่นอนคุณภาพสูงช่วยให้ คุณนอนหลับสบายตลอดคืนหลังจากวันอันยาวนานในการสำรวจ เอาละมาพูดถึงสิ่งที่ทำให้ Toyota 6x6 Motor Home พิเศษอย่างแท้จริงกันดีกว่านั่นก็คือสมรรถนะของมัน ใต้ฝากระโปรงคุณมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลัง 300 แรงม้าที่น่าประทับใจ และแรงบิด 700 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี รถคันนี้เป็นสัตว์ร้าย ระบบส่งกำลัง 6x6 ช่วยให้คุณมีแรงฉุดลากไม่ว่าคุณจะไปที่ใด และระบบกันสะเทือนขั้นสูง ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแม้ในภูมิประเทศที่ขรุขระที่สุด โตโยต้าไม่ได้ละเลยเรื่องความปลอดภัย ภาษาไทย Toyota 6x6 Motor Home มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้อง 360 องศาที่ให้คุณมองเห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบจากมุมสูง ทำให้การจอดรถและการขับรถออฟโรดเป็นเรื่องง่าย Toyota 6x6 Motor Home เริ่มต้นที่ราคาประมาณ 300,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่สำคัญแต่เมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพความหรูหรา และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดแล้ว ก็ถือว่าคุ้มค่าทุกเพนนี เมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพแล้ว Toyota 6x6 Motor Home ไม่ใช่แค่ยานพาหนะเท่านั้น แต่ยังเป็นไลฟ์สไตล์อีกด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นนักขับรถออฟโรดตัวยงนักผจญภัยในวัด